ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราไปกันที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ครับการเดินรถไฟในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จนถึงสถานีรถไฟสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกลับมาเดินรถตามปกติเกือบทุกขบวนแล้วนะครับทั้งขบวนรถท้องถิ่นและขบวนรถจากกรุงเทพเหลือเพียงขบวนสี่สี่เจ็ดสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกเพียงขบวนเดียวที่สิ้นสุดปลายทางแค่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่เนื่องจากต้องรอตั้งขบวนใหม่นะครับหลังจากที่ต้องหยุดเดินรถทุกขบวนมาสองวันจากเหตุลอบวางระเบิดรถไฟขบวนสี่ห้าสองสุไหงโกลกนครศรีธรรมราชในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาครับก่อนที่เจ้าหน้าที่รถไฟและฝ่ายความมั่นคงจะประชุมกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยใหม่โดยยกระดับดูแลความปลอดภัยสูงสุดมีการเพิ่มการออกลาดตระเวนเส้นทางรถไฟในพื้นที่เสี่ยงมากขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานรถไฟที่ปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จนสามารถกลับมาเปิดเดินรถได้ตามปกติอีกครั้งในวันนี้นะครับโดยบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ครับ มีผู้โดยสารเดินทางด้วยขบวนรถไฟไปยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามปกตินะครับรวมทั้งรถท้องถิ่นและขบวนที่มาจากกรุงเทพโดยเฉพาะขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลกซึ่งเป็นเพียงขบวนเดียวจากกรุงเทพนะครับปลายทางสุไหงโกลกมีผู้โดยสารหนาแน่นเป็นผลมาจากใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วครับประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในขณะที่บรรดาบรรดารถตุ๊กๆคิวหน้าสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ก็เฮเลยครับงานนี้ กลับมาคึกคักเหมือนกันครับเนื่องจากจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นครับ และนี่ก็คือบรรยากาศการเดินรถไฟในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเราก็ติดมาตลอดครับตั้งแต่เกิดเหตุลอบวางระเบิดมีการปิดมีการหยุดเดินรถไฟจนกระทั่งมาวันนี้ครับมีการเปิด เดินรถไฟในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เรียบร้อยแล้วครับ